นะฮะ ลิกบอก good good job guy ฮะ
เอื้อ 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 เอื้อ
เอื้อ
เอื้อ เอื้อ
เอื้อ
เอื้อ
นะฮะพอเมื่อกี้ราคาอันเมื่อกี้เสร็จ
เอื้อ
เออออยมันก็มีทางขึ้นอะไรลองขึ้นไปดูดิมีอะไรไหม
เอื้อ
ไม่มีอะไร ลงมาเฮ้ยบ้านหลังนี้ เฮ้ยเปิดได้ด้วยตึ๊บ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  ฮัลโหล ฮัลโหล
การโดของเป็นจิตวิญญาณฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไม่มีเหรอโอเคโดของแป๊บ
ชั้นล่างออยชั้นล่าง เอ้ย
ชั้นล่างเจออะไร เรียบร้อย โดนกินไปแล้ว <laughs> โดนกินยังเกอร์
มันจะปล่อยเราออกจากที่นี่ยังไง เราโดนขังแล้วออยเราโดนกับดักแล้ว ที พี เข้ามาเลย
เกอร์เมื่อกี้กดอะไรอ่ะ
ไม่มันมันมันปิดของมันเองออย ที พี เข้ามาเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเผื่อมีอะไรแปลกๆ ข้างบนมีของจริงด้วย
อะไรนะออยอยู่
ข้างบนมีของข้างบนมีของแป๊บนึง
ข้างบนแต่ว่าเราจะ
เกอร์ลองหาสวิตช์ก่อน
สวิตช์อะไรสวิตช์อะไร
เผื่อ เผื่อเผื่อมันไม่ใช่ทางนั้น อาจจะอาจจะเป็นกับดัก
ทิป
This is the trap. This is the trap.
เย่เย่เย่มันคือ trap แต่ว่าจะเอาจากที่นี่ยังไง
ไม่มีที่ไปต่อเลยเหรอ
ไม่มี
มันเกินแล้วตี
เออออย
ตี
ออยปล่อยมันล่ออย่างนั้นอะ เอ๊ะ ขอดูแป๊บ speed ยู เอส บี Flash Drive String Time
เกอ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 หลังเข้า
อ๋อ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 
เกิดไหน
ข้างนอก
โอเค แต่ว่าบอกแล้วห้องนี้กับดัก This is กับแท็บ
เออ อ่าฮะ ไม่มีทางออกอ่ะ
ดีนะที่เราไม่ทีพีเข้าไป
แต่เราก็ได้ของมาเหมือนกันนะ อะไรก็ไม่รู้
โอเคแหละ
ตายออกมา <laughs> เทพเหลือเกิน คือตอนแรกก็แบบ แบบมันต้องแบบแบบเขาเรียกว่าไง feeling มันแบบ มันมันง่ายเกินไปอ่ะ
อ่ะอยู่ไหนอ่ะ
โอเคอยู่ข้างนอกกำลังจะเดินลงไป อ๋อไอตัวนั้นมันยังอยู่อ่ะ ยิงมันดิมันไส้มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยิงแล้วช่างมันเรื่องกระสุน กระสุนมีค่า ดังใจคุณ
ตายแล้ว <laughs> มันไส้มัน
ไปไปเบคอนกัน
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
เบคอน
ไม่ อ่ะสตาร์ท
นี่ไงห้องนี้
ออยสตาร์ทเครื่อง เครื่องปั่นไฟ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามกรึบ Try again หนึ่งสองสาม
ของเกอร์พูดได้ไงอ่ะ อ๋อเราพูดด้วย
อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง
ต้อง หนึ่ง
ไม่ต้อง Here we go fix เรียบร้อย พอเรามาดูห้องนี้ดิมีอะไรไหม
พิชะ
ไม่มี อะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
อีกแล้วเหรอ
ไอ้แทบ Welcome ไม่ข้ามยอมตายง่ายๆข้าจะไม่ตาย
เอ้ยเดี๋ยวเขาบอกห้ามทุบกระจก โอ้ my god อ๋อประตูเปิดแล้ว
เปิดแล้วก็หนีสิ
ก็หนีดิ
อ่าน
เดี๋ยว
โอ้ตู้
เขาบอกว่าห้ามทุบกระจกแล้วก็ดันไปทุบอีก ก็ทำไมก็อยากทำกับดักเองทำไมเรา
ช่างมัน
คือพูดแซวว่ามันเออเป็นอะไรเนี่ย mission สามเหรอ
ใช่ โอ้ shit โอ้ shit
โอ้ตาย
หวานหวา
อ่ามัน
น
โอ้ย
โอ้ ลาช็อต ลาช็อตลาช็อต
มันไม่ตาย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  อ่านไป Grab mission three mission three มีถังแก๊สอยู่ มี anti dead
หายแล้ว มันมีดาบสปาร์ต้าตีบวกด้วย
เอามา เอาอะไรออกกระเก่าไปดิแป๊บหนึ่ง รองเท้านี้ออกไป Broken Baseball Bat เอาออกไป Mission สาม Mission สาม Med Pad มันทำอะไรได้กินเหรอเนี่ย กินได้เหรอเนี่ย
กินอะไรอ่ะ
ข้างหลังออย
เอ้ยเอ้ย
Mission สาม
เอ้ย
Rose ไอไอไอตานั่นน่ะ Run away but he will back for sure head to the อะไรไปที่ store ไม่รู้ and pack some supply kill baker in bakery ให้ฆ่าคนด้วยให้ไปฆ่า ไอ้ขนมขนมอะไรด้วยไม่รู้อะนะ
ขนมขนมไหนไหนไหนอยู่ไหน
แล้วก็ ไปไม่รู้ เข้าดีไหมออย
ไม่ดีมั้งอะ
โอ้ย
ก็ เออ เรียบร้อย
ฮะไม่เราปิดเอง
อะไร มีปืนด้วยดาบ
ไม่พอดีได้ยินเสียงเหมือนเสียง creeper ไง ก็เลยเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
อ๋อ ปิดไปหมดก่อนแล้ว
โอ้
ก็ดาบเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอพอ ออยข้างล่างเพื่อนมาละเพื่อนมาละ creeper มา
โอ้ yeah
โหระเบิดอย่างแรงมากเลย อ้อยข้างหลังกูระวัง
โอ้ยโอ้ยเยอะมากฝั่งนี้ก็มี
โหแรงมาก ปืนใช้เป็นประโยชน์
เออ
อ้าวแล้วนี่อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ปืนนี่มันเครื่องตัดเครื่องตัดสายนี่หว่า
อันนั้นปูน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ วิ่งเหอะ อันตราย ไปเบคอนเลยเย่เย่
โอ้โหโอ้โห เว้ย จะตายอยู่แล้วจริงๆเติบ กระเริบ ไปเบคอนเลยป่ะ
ไปเลย
อ๋ออยู่ไหนอ๋ออยู่ด้านนี้เหรอ นี่อะไรเนี่ย Enter Store ให้เข้าด้วยมันบอกให้เราทำอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ Enter New
ให้เข้าเลย
ก็ไม่เห็นเข้าเลย อ่า
ไปเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเซิร์ฟ
โอ้โหเข้าโรงงานนี้อีกแล้ว เข้าอีกแล้ว โดนเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย จะตายแล้ว
โรงงานนรก
จะตายแล้วไอ้โรงงานอย่างนี้ ตายแล้วอีกหลอดเดียว ตายแล้วตายแล้วตายยังไม่ตาย
เอื้อ วิ่ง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 
ยังรอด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 เราว่าไม่รอดแล้ว
เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม
นี่มันห้องผ่านเข้ามุมเนี่ย โอ้โหโอ้โอ้โอ้โอเค
ไม่น่ารอดแล้วก็บ๊ายบาย
บายบาย
วิ่งวิ่งหนีเอาตัวรอดวิ่งหนีตัวรอดเอื้อตาย
ตับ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  ตับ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  ตับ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 ตายตายตาย ตายตายตาย เฮ้ยทางลัดไม่ได้เว้ย เออ
เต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 ้เตเตเต
โอ ย เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินซอมบี้สมชื่อ map เลยโอ้โห
เยอะมาก
แม่งสมชื่อ map เลย สมชื่อ map เลย เก็บจนเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยเลเวลสี่สิบ
สี่สิบสามอะ
สี่สิบ แอะ
เคเค
นะ โอ้โห my gosh เอ๊ะแล้วตอนนั้นแบบนี้มันจบไงนะ หรือว่ามันก็หยุดเองใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ เราอยากขึ้นไปอยู่บนหลังคามากเลยจริง
อยากหาห้องอยู่สักห้องหนึ่งแล้วก็ไม่ออกไปไหนเลยอ่ะ โอ้โอ้อยู่ตรงกลางดงเออ
ๆ อะ Rick get out of store ออกไปจาก store เดี๋ยวนี้ อ่ะ แล้วเราจะเข้ามาทำ
ประตูเปิดแล้ว
mission สี่
mission ที่สี่
ขอ
เกอเอาเรื่อยเปล่า
<laughs> เช็คแป๊บเฮ้ย มาเก็บของแป๊บนึง เอาไปแลกอาหาร เก็บ เก็บไอ้อะไรหมดอายุอ่ะ นั่นอ่ะ
ได้ได้
เก็บอะไร ex expire อ่ะ มีเต็มเลยอ่ะ เอาไปแลกเป็นอาหาร เอาไปแลกกระสุนได้ แพ็ค
เอาเรื่อย เปล่าเกอร์
heavy heavy duty เราเอาเรื่อยแล้วกัน กางเกง อ่ะ แลก แลกกับไอตานี่ซะ heavy duty มีเยอะมาก แพ็ค แพ็คเรามีสองอ่ะ ไม่ แพ็คเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ anti เอ่อ อะไรเนี่ย professional baseball bat ไม่อะ ไม่ อันนี้
อ่า
damage damage สิบ แพ็ค แพ็ค แพ็คมีกี่อันแล้วอ่ะ
แต่ก็ไม่มีเลย
เอ้ย ไม่เอ่อ ถังแก๊สอ่ะ
ไม่มีเลย
มีอยู่สองเองอ่ะ จะไปแลกสี่อันอยู่ อืม แลกอาหารก็ได้
แค่กระสุนไม่ได้นี่
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีกระสุน
อ่ะไม่เป็นไร โอเค grab mission ที่สี่ mission ที่สี่ The generator in the Riverside Garden will require a bit of teamwork มันอยู่แถวแถวกะสวนประมาณเนี้ย แต่มันต้องใช้ teamwork นิดนึง You need to communicate will be and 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 be well time since the starter are far apart. Fix the garden generator ก็ด่านนี้ต้องทีมเวิร์กนิดนึงอะไรประมาณนี้ อ่ะนะ
ใช่
ซื้อ
ไหมเอ่ย
<coughs> เอาอาหารไปแลกไอ้ตาหนวดนี่แป๊บ มันสเต็ก มันสเต็กเนื้อเน่าไปเนี่ย
ไม่มั่นใจแต่ดูดีมีออร่านะ
ไม่รู้เอาไป อ่าฮะ ทางไหนต่อ เขาบอกสวน การ์เด้น
ส่วนนั่นไง
แล้วซ้ายตรงนี้ไปไหน ขึ้นไม่ได้
นี่ไงสวน
ตึบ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  อ๋ออยู่ที่สวนแล้วใช่ป่ะ
ก็ตรงเนี้ย
เราลงมาที่สวนละ
สวนไหน เราสวนแน่เลย
สวนที่ว่ามันมีอะไรสว่างสว่างตรงกลางอะ
ได้ละ
ลงลงมาต่ำๆอ่ะ Guy you have to work to start this one activate the starter now ออยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้
ออยมีซอมบี้ไหมออยลงมาหาเราเลย
หาทางไปไม่ได้ เจอแล้ว
เห็นเราไหม
เห็นแล้วอยู่ข้างหลังเกอร์
โอ้มันคิดจะเดินก็เดิน activate the starter now starter อะไรคือ starter นี่เหรอ
เอ starter เอ
อ๋อกดเลยสองกดเรากดเองก็ได้อ่ะ กดสองคนพร้อมกัน หยุดหยุดกดก่อน watch out ระวังด้วย เรากดเอง ยังไม่ติด คายพวกนี้ก่อนเฮ้ยมีกล่องเอาถังขยะเอากดใหม่ตึ๊บตึ๊บเรากดยังไงกดอะกดคนเดียวสองปุ่มยังได้เลยจริงๆ หยุดกดก่อนดิหยุดหยุดหยุดแป๊บนึงรอให้มันขึ้นมาก่อน อ่ารอมัน ทำไมมันไม่ทำงานนะ
สาย B B B อยู่ไหน
บีอยู่ไหน ที่มีแสงแน่เลย เชื่อไหมมันต้องมีอะไรข้างหน้านั่นไงว่าละ
มี B นะ
อ่าแล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
เอานึงไง
ไหนไหน
นี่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 
โอ้โห งบเกือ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 บ ใครเขาใช้เอาเครื่องปั่นไฟมาไว้ในสวนนะอยากจะรู้จริงๆเนี่ย อืมวอเช่าระวัง
เอาเช้า
มองออกไปออยมองออกไป
เออเออ
มองออกไป
เด้งไปเด้งมา
ตายแล้ว
เด้งนั่งนั่งตั้งเต็งนั่นตะเตอเตย
จะเออเออเออมันรักจริงไม่กล้า
กิ้ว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 
กักกักยังยัง เฮ้ย
อะไรอ่ะ มอส
แผก
ต้องกดพร้อมกันหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกมันไม่จำเป็น มันติด
ไม่ไม่ต้อง A กับ B พร้อมกันหรือเปล่า A กับ B อ่ะ หรือ B A ฮะ
นี่ไงอ่าเนี่ยต้องเออต้อง A กับ B พร้อมกันออยไปออยไป B ดิ
ไป A สิ
เออออยไป A ขอบคุณ
ไป C ก็ได้งอนละ เคเค
อ่ะ อ่าพร้อมยังพร้อม
ยังยังไม่ถึงเลย ใจเย็น
<laughs>
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม รอติดไหม
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ว่าเช่า
โอ้ shit เอาเอาเอา
โอ้ อะ
เอาเจ็บตูดเอา
โอเค start A เอ้ย start B
กดเลยกดเลยเกอร์
กึ๊บ
ฝั่งเกอร์กดเลย Watch out
พอเช้าอีกอะมองออกไปออยมองออกไป
มองออกไปได้เลยมองออกไปเห็นท้องฟ้าดวงดาวเต็มเลย
<laughs> มองออกไป
กะเบคอน สีสันสดใส
เออ
สว่างวิบวับขึ้นดวงจันทร์
เอา start A
ตัดเอ now จัดไปแล้วก็
จัดไป
watch out สุดยอด
พอเช้าอีกแล้วมองออกไปอีกแล้ว
อ้าวซอมบี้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 ไม่มองแล้วไม่มองแล้วออกนอกแม่งเลย
ออกเกมเลย
ได้เลยจัดไป
<laughs> ทำอะไรกัน
พร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ของในตัวมันนักหนาเนี่ยสาม
หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
สาม
ฮะไม่บอกก่อนนะเห็นแป๊บหนึ่งหนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
โอ้เช้า
วอเจ้า
มองออกไป
โอ้คนเยอะมาก
เออดับ
เราเกือบแล้ว
รู้นะฮะ
มืดอ่ะอ้าว อะไรเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินนี่ออย
อ๋อ
เมโทรเนี่ย
ไหน
ก็เนี่ยรถไฟฟ้าเห็นไหมเนี่ย
โอ้เสียตังค์เปล่า
ไม่ต้องเสียแล้ว